สวัสดีค่ะ techy lady gogo ค่ะ ก็มาแกะกล่องกันต่อนะคะ เป็นกล่อง beautybox จาก MyBrandBox นะคะ เป็นกล่องของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าหก นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนั่นเอง ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีแผ่นพลาสติก แล้วก็ Welcome Card หนึ่ง อันนะคะ Welcome Card เดือนนี้เขียนว่า Lovely Valentine's Box นะคะ ก็เป็นกล่องต้อนรับวาเลนไทน์แบบน่ารักน่ารักค่ะ ด้านในก็จะมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะ My Beauty Diary นะคะ เป็นมาสก์พอกหน้านะคะ เป็นแผ่นชีต สูตรที่โกโก้ได้มาเป็นสูตร Bulgarian White Rose Mask นะคะ เป็นสูตรกุหลาบขาวจากบัลแกรีนั่นเองนะคะ มาสก์ตัวนี้นะคะ ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติที่จะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายได้ง่ายหลังการใช้ก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ก็คือรักตัวเองแล้วก็รักธรรมชาติด้วยนะคะ มาสก์แผ่นนี้นะคะเขาก็ได้รับการออกแบบให้มันดูดซับน้ำนะคะ ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็โอบรัดผิวหน้าเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะโกโก้รู้จักมาสก์ยี่ห้อนี้ครั้งแรกจากคุณกุ้งอินเตอร์นะคะ เห็นคุณกุ้งอินเตอร์เขาเอามารีวิวดูแล้วน่าใช้ดี ก็ดีเลยนะคะ ได้มีโอกาสไปใช้ อันนี้เป็นหนึ่งขนาดจริงหนึ่งซองนะคะ แต่ว่าที่ขายอยู่เนี่ยขนาดจริงหนึ่งกล่องจะมีสองซองหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ อันนี้หนึ่งซองก็ประมาณห้าสิบห้าบาทค่ะ วิธีใช้มาสก์ตัวนี้นะคะ ก็หลังจากล้างหน้าแล้วเนี่ยก็แปะแผ่นมาสก์รอบใบหน้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ลอกออก โดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ ก็คลึงคลึงเซรั่มที่อยู่บนแผ่นมาสก์ที่อยู่ในซองที่เหลืออยู่บนหน้าเนี่ยให้ลงไปเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสีขาวๆชมพูชมพูอีกแล้วนะคะ ก็เป็นน้ำหอมนะคะจาก Dior Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ เป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นของ Pivoine แล้วก็ White Musk แล้วก็ Italian Mandarin นะคะ กลิ่นจะเป็นแบบแนวดอกไม้หวานๆ เหมือนกับหญิงสาววิ่งอยู่ในทุ่งดอกไม้นะคะ แล้วก็กลิ่นแบบกลิ่นดีกลิ่นไฮโซมากเลยนะคะ แล้วก็โกโก้ชอบขวดเนี่ย ขวดปั๊มของน้ำหอม high-end เนี่ย ขวดขวดทดลองเขาก็จะไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นฝาดึงๆนะคะ จะเป็นฝาปั๊มทำให้แบบพกง่ายใช้ง่ายนะคะ อันนี้ขนาด หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ ก็แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็มีหลายกลิ่นเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็น bb foam Cleanser จาก dr pharm นะคะ ตอนแรกเห็นกล่องเขียนว่า บี บี อุ้ยตกใจดีใจมากคิดว่าได้ บี บี มาหลอดเบอเริ่มนะคะ แต่มันจะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ด้านในก็จะเป็น หลอดสีขาวตัวหนังสือสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่จะล้างเครื่องสำอางได้หมดจดลงลึกถึงรูขุมขนโดยไม่ทำให้ผิวแห้งค่ะ โฟมสามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยนนะคะ สามารถล้างคราบ บี บี ครีมได้ ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด อ๋อ ไอ้คำว่า บี บี ข้างหน้านี่ก็คือเอาไว้ล้าง บี บี นี่เองนะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันที่มีคุณค่าจากชาเขียวและว่านหางจระเข้ ไม่มีสารลดแรงตึงผิวที่ก่อให้เกิดมะเร็งและอันตรายสำหรับมนุษย์นะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว อันนี้ได้มาขนาด สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้เป็นขนาดจริงมูลค่า สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้โกโก้แกะฟลอยด์ออกไปแล้วนะคะ ก็เนื้อโฟมเนี่ยก็จะเป็นสี ขาวๆแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เวลาไปผสมกับน้ำก็เป็นฟองกำลังดีเคยใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ชิ้นต่อไปสีชมพูห้อยๆแบบนี้น่ารักมากเลย แพคเกจจิ้งเป็นแบบสีชมพูแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลนะคะ เป็นแป้งพัฟนะคะจาก Beauty Buffet นะคะ เป็น line The Bakery นะคะโกโก้ชอบ Beauty Buffet หลายอย่างนะคะ ไลน์ที่โกโก้ชอบใช้มากที่สุดก็จะเป็นของ Gino McRae นะคะ ไลน์นั้นก็จะเป็นแบบว่า professional makeup หน่อย ส่วน line The Bakery เนี่ยก็เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ ก็อันนี้เป็นรุ่น The Bakery Financier Press Powder นะคะ สี ศูนย์สอง Icing Beige ค่ะ ด้านในเป็นตลับสีชมพูนะคะ ด้านหน้าก็เขียนว่า Press Powder ตลับบางพกง่ายดีนะคะ อันนี้ขนาดจริงเลยนะคะ สิบเอ็ด กรัมนะคะอู้กล่องนี้ให้ขนาดจริงมาหลายอย่างแล้วนะคะ ด้านในก็เป็นตลับแบบนี้ มีพัฟมาให้ด้วยอันนึงนะคะ แล้วก็มีพลาสติก ปกป้องเนื้อแป้ง เนื้อแป้งเป็นแบบนี้นะคะ มีวิ้งวิ้งนิดนึง ไม่รู้จะเห็นในกล้องหรือเปล่า สวัสสีให้ดูนิดนึงก็สีประมาณเป็นเนื้ออ่อนๆอย่างนี้นะคะ ลองดูนิดนึง ก็สีค่อนข้างขาวนะคะ อันนี้เป็นแป้งอัดแข็ง ไม่ผสมรองพื้นนะคะ เป็นแค่แป้งอัดแข็งธรรมดามี shimmer นิดๆก็ทำให้หน้าดูเป็นประกาย แต่ก็ตบๆนิดๆนะคะ หรือว่าใช้ลงบนจุดสูงของใบหน้าก็ได้ค่ะ แป้งตัวนี้มีสารกันแดดด้วยนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ สองบวกนะคะ ช่วยลดความมันด้วยแล้วก็ทำให้หน้าเนียนเป็นธรรมชาติค่ะ ชิ้นต่อไปตายน่ารักมากเลยนะคะ เป็น tint จาก Tony Moly นะคะ สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Cherry Pink นะคะ เป็น tint ขวดจิ๋วที่ทาได้ทั้งปากและแก้มให้ดูละเรื่อนะคะ ตัวทาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตายแล้วน่ารักมากเลย สีประมาณ เหมือนกับ ทาอะไรตอนแรกก็แดงๆนะคะพอเกลี่ยแล้วก็จะเป็นชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้จะทำให้สวยหวานดูเป็นธรรมชาติรับกับวัน valentines นะคะ ขนาดขวดเนี่ยเท่ากับ ประมาณนะคะอ๋อเล็กกว่าอีก เล็กกว่าอมยิ้มชุบปะจุ๊บหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าเห็นขวดเล็กๆแบบนี้โกโก้ว่าก็ใช้ได้นานเพราะมันใช้แค่แตะสองสามจุดเองอะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายแล้วหยิบมาพอดีก็เป็นอมยิ้มจากชุปปะจุ๊บนะคะโกโก้ได้ รสแอปเปิลมานะคะ ก็เป็นเทศกาลแห่งความรักก็มีลูกอมมีอะไรหวานๆนะคะ มาอมเล่นก็สนุกดีนะคะ อันนี้ไอเดียเก๋มากนะคะโกโก้ชอบเป็นกิมมิคอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะเป็น voucher ทำทรีทเมนต์ผิวหน้าฟรีจาก LANEIGE หนึ่งครั้งนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาท น่าจะเป็นทรีทเมนต์ในกลุ่ม White Plus Renew นะคะ Original Essence เป็นถอดรหัสความงามเผยผิวกระจ่างใส เดี๋ยวยังไงก็จะลองไปใช้ดูนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกระดาษสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะ กระดาษนี้ไม่ออกจะดูแบบ หยาบๆนิดนึง แล้วก็มันเหมือนเหมือนกับมีขุยๆออกมา แต่ก็น่ารักดีนะคะ เป็นแค่กระดาษรองก้นไม่เป็นไร ก็เดือนนี้เป็นอะไรที่ถือว่าคุ้มมากๆเลย ที่โกโก้ชอบกล่องนี้ก็เพราะว่ามันมีขนาดจริงมาด้วยนะคะ ก็ปลื้มเมคอัพ เป็นคนชอบเมคอัพอยู่แล้วก็เมคอัพสองอันนี้ก็ปลื้ม แล้วก็ bb foam ก็ได้ขนาดจริงมานะคะ ก็แกะกล่อง MyBrandBox มา สาม กล่องแล้วก็เป็นอะไรที่ถูกใจนะคะ รู้สึกว่ามันคุ้มดี แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นชิ้นเป็นอันดีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจ MyBrandBox เดี๋ยวโกโก้จะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง description box นี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณ MyBrandBox มาก ๆ เลยที่ส่งกล่องมาให้โกโก้แกะกล่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ชมโกโก้แกะกล่อง MyBrandBox จนจบนะคะ สุขสันต์ในเดือนแห่งความรักค่ะ พบกันใหม่กล่องหน้านะคะ วันนี้โกโก้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ